ปึ๊บ เฮ้ย แล้วคือมันหายไปเลยอะแล้วแบบเนี้ยคุณครูจะไม่ว่าเหรอเนี่ย เฮ้ย อะไรอะทุกคน นี่มันโอซนะในร่างปีศาจปะ และนี่คือความลับของอุโมงค์ที่อยู่ใต้ต้นซากุระยังไงล่ะคะทุกคน ใครมันจะไปรู้วะว่าหน้าตาโหดๆแบบนี้นะคะ จะปลูกแครอทเป็นด้วยอะนางทำท่าดีใจอะเก น่ากลัวมาก โอ้ my god
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะ เพื่อนๆ เมื่อสองวันก่อนนะคะ ก็ตัวยันเดเระนะคะได้ปล่อย patch ใหม่มาค่ะ อัปเดตครั้งนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเอออาจจะไม่ใช่ patch ใหญ่ แต่ว่าก็มีอะไรใหม่ๆมาให้เราเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะที่ปอเนี่ยมาทำคลิปช้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเกมซากุระก็อัปเดต เกมยันเดเระก็อัปเดตเนาะก็คืออัปเดตพร้อมๆกันเลยนะคะทำให้ปอเนี่ยจะต้องทำเกมซากุระให้เสร็จก่อนนะคะ วันนี้ปอก็เลยจะมาทำของยันเดเระกันต่อเลยแล้วกันนะคะ ไปค่ะ จะบอกว่าอัปเดตครั้งนี้นะคะ ปอเนี่ยค่อนข้างชอบมากๆเลยนะ และก็วันนี้นะคะต้องขอโทษด้วยนะที่เสียงปอเนี่ยอาจจะอู้อี้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยแพ้ฝุ่นนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เนี่ยปอก็ได้กวาดเก็บห้องนะคะทำให้ฝุ่นที่มันสะสมมานานเนี่ยมันก็เลยฟุ้งกระจายอยู่ทั่วห้องปอเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เลยเอ่อค่อนข้างฟึดฟัดนิดหน่อยนะคะไปฮะ เดี๋ยวปอก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปดูอัปเดตในครั้งนี้กันนะ อัปเดตแรกนะคะที่ปอจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจของคนที่อยู่ในชมรมทำคุกกี้เว้ย นี่เดี๋ยวปอจะมาเริ่มจากผู้ชายคนนี้แล้วกันนะอ้าวขอโทษครับ ผมกำลังเปลี่ยนรองเท้าอยู่นะปึ๊บ จะบอกว่าภารกิจของทุกคนที่อยู่ในชมรมนะคะ ได้เปลี่ยนไปค่ะ อย่างเช่นผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะ เขาเนี่ยต้องการให้เรานะคะ ซื้อราเมงเนี่ยที่เท้านะคะมาให้เขาค่ะแล้วช่วงเวลาในการซื้อราเมงนะคะ คือเราเนี่ยจะต้องกลับไปที่บ้านนะคะ เพื่อไปซื้อราเมงในช่วงกลางคืนค่ะ แล้วพอรุ่งเช้าขึ้นนะคะ เราก็จะต้องนำราเมงเนี่ยมาส่งให้เขานะคะ ทุกคน อันนี้คือเป็นภารกิจแรกเนาะ นี่นายพอจะมีอะไรให้ฉันช่วยไหม เออมีสิ คืออย่างนี้นะ ฉันน่ะต้องการแครอทน่ะโห คือเขาต้องการแครอทที่อยู่ในบ้านเรานะคะ ก็ตอนเนี้ยสวนที่เราเนี่ยได้ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ วันนี้เนี่ยได้ใช้งานแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยกดรับ quest ได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวปอขอลองดูคนต่อไปสิว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็คนนี้เลยค่ะทุกคน นี่คือผู้ชายอีกคนนึงนะคะที่เราเนี่ยจะต้องทำภารกิจใหม่นะคะ เหมือนเขานะคะต้องการให้เราเนี่ยไปเอาของค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นของนะคะที่อยู่ในโรงเรียนด้วยนะคะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับธงหรือเปล่า นี่ไง เขาต้องการให้เรานะคะไปเอาธงอันเนี้ยมาให้เขาค่ะ เฮ้ย อยู่นี่นี่เอง เออมันคือธงอะไรอะอเมริกาเหรอ ก็ให้เรานะคะ มาเก็บธงได้เลยค่ะทุกคน ปึ๊บ เฮ้ย แล้วคือมันหายไปเลยอะแล้วแบบเนี้ยคุณครูจะไม่ว่าเหรอเนี่ย โอ้ my god แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยเอาของนะคะ ไปส่งคืนเขาได้เลยทุกคน ไหนมาลองดูซิว่าส่ง quest ได้หรือเปล่าปึ๊บ เออ รู้สึกว่าตอนนี้นะคะเราเนี่ยจะยังส่ง quest ให้เขาไม่ได้นะคะผม น่าจะต้องรอช่วงพักกลางวันหรือเปล่า งั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะมาที่ห้อง music เลยค่ะทุกคน นี่เว้ย ก็คือว่าตอนนี้นะคะมีกีตาร์เปียโนนะคะ มาวางอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะหยิบขึ้นมาใช้ได้นะคะ มันเป็นแค่เพียง prop เท่านั้นนะคะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวปอก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูกีตาร์ของหัวหน้าชมรมนี้เว้ยทุกคนเห็นไหมคะว่ากีตาร์ที่เขาเล่นอยู่เนี่ยนะ มันเปลี่ยนไปค่ะ มันดูสวยขึ้นมากๆเลยนะคะ อัปเดตต่อมานะคะจะเป็นเกี่ยวกับของที่อยู่ในชมรม Gaming Club นะคะ ก็ให้เราเนี่ยสังเกตมาที่โต๊ะญี่ปุ่นที่อยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ดูสิมันเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ดูกว้างขึ้นมากๆด้วยนะปึ๊บ ฉันรู้นะว่าชมรมของนายเนี่ยนะเพิ่งไปซื้อโต๊ะมาใหม่ใช่ไหมล่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอก็จะพาไปดูอีกอันนึงค่ะทุกคน ก็คือจะเป็นในส่วนของการตกแต่งนะคะ ให้เรานะคะมาที่ห้องนี้เลยครับ มันคือห้องประชุมนะคะทุกคนเห็นไหม Meeting Room นะคะ มาที่ห้องนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้เราเนี่ยมองมาที่กระดานค่ะ เห็นไหมคะว่าตรงกระดานเนี่ยนะ มีการตกแต่งขึ้นมาใหม่นะคะ ปอก็ไม่แน่ใจนะคะว่าบนกระดานนี้เนี่ยเขาเขียนว่าอะไรนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ทำให้ห้องนี้นะคะ ดูมีอะไรมากขึ้นเนาะอ่ะยังไม่พอนะคะ มันจะมีบางอย่างค่ะที่เพิ่มมานะคะ อยู่ในชมรมคุกกี้ขับค่ะ ให้เรานะคะมองไปที่ทางซ้ายค่ะ ปึ้ม นี่เลยก็คือว่าตรงนี้นะคะมันมีอะไรสักอย่างนี่แหละคืออ่านไม่ออกเลยนะคะบางทีแล้วเนี่ยอันนี้นะคะอาจจะเป็นส่วนผสมของการทำอาหารก็ได้นะคะก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวปอก็จะให้อายาโนะนะคะกลับบ้านค่ะเพราะว่าเราเนี่ยนะจะต้องไปซื้อราเมงแล้วก็ไปเก็บแครอทนะคะเพื่อมาส่ง quest นะคะ
Two thousand years later.
เราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะให้เราเนี่ยมาที่ประตูได้เลยค่ะแล้วก็ไปที่ town เนาะนี่ไงนี่ไงให้เราวิ่งมาที่ร้านนี้เลยนะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยกดตัว E นะคะเพื่อซื้อราเมง shop เนาะปึ๊บแล้วก็ให้เรานะคะซื้ออันแรกนะเรียบร้อยครับผมแล้วก็ให้เรานะคะหลับได้เลยทุกคนปึ๊บเฮ้ยนี่ในส่วนต่อไปนะคะที่ปอจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูนะคะจะเป็นเกี่ยวกับความฝันของเราค่ะมันจะมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปนะคะก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะคะนี่เห็นไหมมีผู้หญิงคนนึงนะคะกำลังต่อสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละทุกคนเนาะแล้วก็นี่ค่ะเป็นการพบปะปอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าตัวละครที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันคือใครนะแต่ว่าถ้าให้ปอมองดีๆเนี่ยผู้หญิงคนนี้หน้าตาเหมือนอินโฟจังเลยว่ะแล้วก็อันเนี้ยคืออาจจะเป็นเราหรือเปล่าเอ๊ะไม่รู้แฮะเฮ้ยอะไรอ่ะทุกคนนี่มันโอซนะในร่างปีศาจปะหน้าตาเหมือนโอซนะเลยอ่ะเฮ้ยโคตรน่ากลัวแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยจะโดนหักหลังปะเฮ้ยอะไรอ่ะและนี่คือใครก็ไม่รู้อะแต่ว่าหน้าตาเหมือนรุ่นพี่ของเราเลยนะคะอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอุ้ยก็คือว่าตัวเรานะคะกำลังสู้กับผู้หญิงคนนี้อยู่นะคะเดี๋ยวนะดูจากทรงผมแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่มันซาคิวนี่หว่าฮะทุกคนบางทีแล้วผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นซาคิวก็ได้นะเหมือนว่าเราเนี่ยนะกำลังปกป้องผู้ชายคนนี้อยู่นะคะเห็นปะแล้วก็พอเราวิ่งมาใช่ปะก็จะพบกับต้นซากุระหรอเฮ้ยนี่มันคืออุโมงค์ที่เราเนี่ยเคยไปสารภาพรักกับรุ่นพี่นี่นาและนี่คือความลับของอุโมงค์ที่อยู่ใต้ต้นซากุระยังไงล่ะคะทุกคนมีบางอย่างนะคะโดนฝังอยู่ในรากต้นไม้ซากุระนี่เองก็คือน่าจะเป็นผู้หญิงเมื่อกี้นี้ป่ะที่โดนเราอะเอามีดปักที่อกนะคะก็มีความเป็นไปได้อยู่นะเนี่ยและ รุ่นพี่ก็รอดนะคะอ๋อพอเข้าใจแล้วมีเรื่องราวก่อนหน้าที่เราเนี่ยนะจะเกิดอีกนะคะเนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนเอาล่ะยันจังได้เวลาตื่นแล้วโอ้ยทุกคนคือแบบว่าเรื่องราวอ่ะโคตรน่าสนใจอ่ะพอเราเนี่ยตื่นนอนแล้วใช่ไหมคะก็ให้เรานะคะลงไปที่ชั้นสองได้เลยค่ะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องมาแวะเก็บแครอทก่อนนะคะนี่อายาโนะฉันเนี่ยนะอยากจะรู้ว่าหน้าตาแบบเธอเนี่ยปลูกผักเป็นด้วยหรอ <laughs> ใครมันจะไปรู้วะว่าหน้าตาโหดๆแบบนี้นะคะจะปลูกแครอทเป็นด้วยอ่ะก็ให้เรานะคะเดินมาตรงนี้นะคะแล้วก็กดตัว E ค่ะกดตัว E สองครั้งนะคะเพื่อเก็บแครอทนะเอาล่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังขนแครอทนะคะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอันค่ะไปให้ผู้ชายคนนั้นนะคะอุ้ยดูดิเราถึงโรงเรียนแล้วเพื่อนๆมันน่ารักมากเลยอ่ะก็คือยันจังนะคะขนแครอทมาค่ะ <laughs> โอ้เอาแครอทมาฝากอยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพงนี่นายฉันเอาแครอทมาให้นายแล้วนะรับไปสิโอ้ my god นี่เธอไปเอาแครอทไปจากไหนเนี่ยแล้วก็มาส่งให้ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะนี่เธอฉันซื้อราเมงมาให้เธอกินแล้วนะว้าวราเมงร้านนี้เนี่ยอร่อยจังเลยนะเพื่อนๆและอัปเดตต่อไปที่ปอจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะจะเป็นอัปเดตที่เกี่ยวกับโฮรูดะค่ะอัปเดตอันนี้นะคะเป็นอะไรที่ปอเนี่ยนะรอคอยมานานมากๆเลยนะคะมูซึเมะมานี่แล้ว แล้วก็ทำการ ลงมือได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะก็เดี๋ยวปอจะมาหัวล้อค่ะเรียกโฮลูดะมานะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูสีหน้าของนางกันค่ะทุกคนเดี๋ยวดูนะทุกคนรอดูนะเฮ้ยดูดิ คือแบบ นางทำท่าดีใจอะเก น่ากลัวมาก โอ้ my god เวลาที่นางเนี่ยเห็นว่ามูซึเมะตายใช่ปะนางก็จะวิ่งหนีแล้วก็ตกใจอะแต่ว่ารอบนี้นะคะพอนางเนี่ยเห็นมูซึเมะตายใช่ปะนางกลับทำท่าดีใจแล้วก็สะใจนะคะก็คือเหมือนนางเนี่ยดีใจที่มูซึเมะตายอะอันนี้คือถือว่าเป็นอัปเดตที่โคตรดีเลยนะเพราะว่าเหมือนเราเนี่ยได้ล้างแค้นให้โฮรูดะด้วยนะคะทุกคน
Uh.
อัปเดตต่อมานะคะจะเป็นเกี่ยวกับการถูพื้นค่ะจะบอกว่าตอนนี้นะคะเราสามารถถูพื้นโดยที่ไม่มีใครสงสัยได้แล้วนะคะอย่างตอนนี้นะคะปอก็ได้เอาน้ำเนี่ยมาเทตรงนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวปอก็จะวิ่งนะคะมาเอา
Hmm.
ไม้ถูพื้นค่ะพอเราเนี่ยเอาไม้ถูพื้นนะคะมาชุบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ให้เราเนี่ยนำมานะคะมาถูพื้นที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวปอจะมาลองถูพื้นแล้วกันนะคะว่าโอซานะเนี่ยนะจะตกใจหรือเปล่า เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าตอนนี้พอเราเนี่ยถูพื้นนะคะก็ไม่มีใครเนี่ยตกใจเราแล้วนะคะเฮ้ยอันนี้คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะดูดิ เพิ่มเติมนะคะต้องเป็นน้ำเท่านั้นนะคะห้ามเป็นเลือดนะอัปเดตต่อมานะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตที่หัวหน้าชมรมทดลองนะคะโดยที่ให้เพื่อนๆนะคะพิมพ์ไปที่คีย์บอร์ดค่ะให้พิมพ์ตามนี้นะคะทุกคนสามารถพิมพ์ตามปอได้เลยนะคะ N O S T A L G I A ค่ะว้าวทุกคนเห็นไหมคะว่าตอนนี้ทรงผมของหัวหน้าชมรมทดลองเนี่ยมันเปลี่ยนไปค่ะดูดิ
Welcome to my lair! I, I mean,
คือถ้าถามว่า
Science Club.
ระหว่างทรงเก่ากับทรงใหม่เนี่ยเพื่อนๆชอบให้เขาเนี่ยไว้ทรงไหนคะแต่ว่าถ้าถามปอแล้วเนี่ยปอว่านะปอชอบผมทรงเก่าของเขามากกว่านะคะทรงนี้เนี่ยมันดูเหมือนกับว่าผมยุ่งๆหน่อยไหม
I shall await your return.
ปอก็ไม่มั่นใจนะคะอ่ะและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งความลับที่มาใหม่นะ อัปเดตต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ prop ของอมายค่ะทุกคนเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะว่ามันดูน่ารักขึ้นแล้วก็ดูเหมือนจริงมากขึ้นนะคะนางอมายเนี่ยนะกำลังจะไปปิกนิกกับรุ่นพี่แล้วสินะเฮ้ยเดี๋ยวมารอดูนางกันนะ ไหนดูสิหืมเฮ้ยดูดิทุกคนน่ารักไหม ก็คือว่านางเนี่ยถืออาหารนะคะทั้งสองข้างเลยค่ะแล้วก็สะพายกระเป๋าที่เป็นตะกร้าด้วยนะคะเอาไม้ ให้ฉันช่วยถือไหมท่าทางเธอเนี่ยจะหนักน่าดูเลยนะและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งอัปเดตนะคะทุกคนซึ่งปอก็ค่อนข้างชอบนะคะเพราะว่าคือดูนางเนี่ยค่อนข้างลงทุนนะคะทุกคนยอมถือของหนักนะคะเพื่อผู้ชายเลยอะค่ะแทนที่ผู้ชายเนี่ยนะจะมาช่วยเธอถืออะหน้าเหมือนไส้มากอะนี่อร่อยไหมคะฮึนี่แน่เดินเหยียบเลยนี่แน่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  เออมากันต่อเลยแล้วกันนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะสังเกตหญ้าที่อยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะมาลองปรับภาพดูค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเราสามารถที่จะปรับภาพนะคะ ให้ตรงนี้เนี่ยมันมีหญ้าได้แล้ว นี่ไงทุกคน เห็นไหมว่าตอนนี้เราสามารถมาปรับภาพนะคะ ให้ตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มหญ้าได้ด้วยดูสิ ก็ให้เพื่อนๆนะคะมาปรับแต่งได้ที่หัวข้อตรงนี้เลยนะคะ จะเปิดจะปิดก็คือได้หมดเลยนะ เห็นไหมคะว่าหญ้าเนี่ยมันขยับได้ค่ะ ดูสิ เห็นไหมคะว่าตรงทางเดินเนี่ยจะมีหญ้าขึ้นทุกที่เลยนะคะอู้ดูสิสวยนะ มันทำให้พื้นเนี่ยดูสวยขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับอัปเดตในครั้งนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ คือปอก็ชอบมากๆด้วยนะคะ ทุกคนแล้วเพื่อนๆล่ะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็คอมเมนต์บอกปอได้เลยนะคะ ทุกคนยังไงคลิปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอกันด้วยนะคะ วันนี้ปอขอตัวไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย ไปก่อนนะจ๊ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน